กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับกะก่อนอื่นแอดวิไลก็ต้องขอแสดงความยินดี กับ เอฟ ซี สำหรับผู้โชคผู้หมานนะครับคอมเมนต์มา อ่าบอกให้แอดวิไลฟังแหน่สำหรับผู้โชคผู้หมาน ครับสำหรับผู้บ่โชคบ่หมานเฮากับบ่ว่ากันนะครับดวงคนเฮามาบ่พร้อมกัน ดีใจนำสำนักที่เขาที่แตกนะครับ สำนักที่หลุดเฮาก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสู้กันต่อไป แนวทางสัญจรงวดนี้จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับสองสอง นั่นคือรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือว่าชุดล่างนั่นเอง เป็นอีกแล้วนะครับงวดนี้นะครับแนวทางรางวัลที่หนึ่งนะครับจะมีแค่ ตัวเลขแนวทางแค่สี่ตัว ก็คือสี่หกหนึ่งสอง อ่าสี่หกหนึ่งสองห้า นะครับมีแค่ห้าตัว นะครับ ก็คือสองห้าสอง สองมาถึงสองตัวล่างมีตัวเดียวสองสอง สรุปโดยภาพรวม รางวัลที่หนึ่ง และรางวัลเลขท้ายสองตัว สองมาถึงสี่ตัวเลยนะครับ มาตัวเดียวแต่เป็นสี่ตำแหน่ง นะครับก็คือหลักหน่วย หลักร้อยนั่นคือรางวัลที่หนึ่งชุดบน หลักหน่วยหลักร้อย แล้วก็ชุดล่างครับมาทั้งหน่วยทั้งสิบ นี่คือสองงวดนี้ นะครับ มาถึงสี่ตัวเลย
ออกก็ไฟเว้ย
มาบนมาล่างนะครับ เอาแอดวิไลกับมาดึกจักน้อยครับตอนนี้เวลาก็คงจะบ่ช้าเกินไปหลังรัฐบาลประกาศผลแอดวิไลจะมาสรุปให้ฟัง ตอนนี้อ่าหนึ่งทุ่มหนึ่งนาทีพอดีครับเนี่ย อ่าสิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีเพราะว่าแอดวิไลนะครับหลังรัฐบาลประกาศผล แอดวิไลไปทำธุระ อ่านอกบ้านพึ่งกลับมากับแม่บ้านนะครับมีธุระด่วนก็เลยไป นะครับพึ่งกลับมาจะมาสรุปให้เบิ่ง นะครับสัญจรกำแพงเพชรงวดนี้นะครับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลได้ติดตามอยู่นี่นะครับจะมีเข่าอยู่ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก หกสำนักอยู่นะครับ เอฟ ซี หกสำนักอ่าก็บ่ได้ขี่ไล่ขี่เล่ นะครับหกสำนัก อ่าเลขวิ่ง
เขาหลายเด้
อ่าเลขวิ่งนี่เข่าหลายนะครับเลขวิ่ง เลขวิ่งกับเลขดับพ่อกล้วยกับแม่นิดนะครับ ร่วมกัน เลขวิ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกสำนักนะครับสำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งจะเป็นสิบสี่สำนัก แล้วก็เลขดับแม่นิดกับพ่อกล้วย รวมเป็นสิบหกสำนักนะครับถือว่า เอาอยู่นะครับเลขดับแม่นิดกับพ่อกล้วย นะครับแม่นิดตั้งแต่เปิดตัวกับทางช่องยังบ่หลุดจักเทียนะครับ เอามาเบิ่งสรุปนะครับเอามาเบิ่งสุดสรุปตัวเลขแนวทางหลังรัฐบาลประกาศผล แอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งทุกงวดนะครับเพราะจะได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับ งวดต่อไปก็คือสิบหกธันวาคมนะครับ อ่ามีสำนักใดแน่ อ่าตอนนี้คลิปนี้เอาสุดจับคู่ก่อน สำนักแรกครับน้องฟ้างามนะครับแนวทางบนล่างนะครับ อ่า แนวทางของน้องฟ้างามนะครับ มีสิบสุด ในสิบสุดน้องฟ้างามนี่วงกลมไปที่ห้าสามเม็ดเดียว นะครับห้าสามเม็ดเดียว ห้าสองนี่ครับ อ่าห้าสองมีนะครับ ปรากฏว่าเข้าตรงๆเลยนะครับเพราะว่าน้องวงกลมแค่เม็ดเดียวห้าสามน้องมั่นใจแห้ง นะครับห้าสองตรงๆอ่าออกแตกชุดบนนะครับ ล่างครับเสียดสิวนี่สองหนึ่งมี นะครับสองหนึ่งมี ไม่มีแต่สองสองนี่ เสียดแค่แต้มเดียวเหมือนกันนี่สุดล่าง ถ้าบ่งั้นนะครับแตกบนล่าง นี่คือสำนักแรกของน้องฟ้างาม เอามาสรุปให้เบิ่งหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ ต่อไปครับ ต่อไป เป็นแนวทางของน้องชมพู่บ้านทุ่งนะครับ น้องชมพู่บ้านทุ่ง น้องชมพู่บ้านทุ่งวิ่งสองกับหก อ่าสองมาเลขวิ่ง มาบนมาล่างนะครับ เห็นป่ะพี่น้องสองสองเนี่ย ตรงๆเลย น้องชมพู่บ้านทุ่งนะครับ เป็นสำนักที่สอง อ่าระหว่างน้องฝ่างามกับน้องชมพู่นะครับเป็นนักคำนวณคนรุ่นใหม่นะครับอ่าน้องชมพู่กับ อ่าน้องฝ่างามเป็นนักคำนวณคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ต่อไปแนวทางคนมักเลขนะครับคนมักเลขแนวทางเป็นสูตรมัดรวมบนล่าง สองหนึ่งมีครับ เอฟ ซี อ่าสองสามมีสองหกมี แนวทางชุดบนแตกตัวกลับนะครับสองห้าห้าสองเนี่ยนะครับ สำหรับคนมักเลขนะครับ ก็ถือว่าเขานะครับถือว่าเขาแล้วก็แนวทางงวดนี้มีแค่เกตชุด สุดสรุปเพิ่นนะครับมีเกตชุดเพิ่นกะ เข้าสองห้าห้าสองนะครับ น่าเสียดายนะครับนี่เป็นสองหนึ่ง เฉียดแต้มเดียวไม่งั้นแตกบนล่างเหมือนกันครับคนมักเลขลงให้แต่วันที่ยี่สิบนะครับ แต่ละสำนักมีหลักฐานการลงแนวทางนะครับ ต่อไปเซียนลำห้วยตึง ห้าสองตรงๆนะครับวิ่งห้ากับหก เลขวิ่งห้ามานะครับเนี่ยห้าสองตรงๆ แตกในชุดเต็มนะครับ ผลวงกลมห้าแปดหกสี่หกห้านะครับ แอดวิไลลงให้วันที่สามสิบเมื่อวานนี้เองนะครับไม่ไม่หมัดหมาดเลย สรุปวันที่สามสิบเซียนลำห้วยตึง แตกห้าสองนะครับ อ้าว บ่ได้น้อยนานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสัญจร อ่าก็เข้าห้าหกสำนักอยู่นะครับ ต่อไปครับ แนวทางของอสินวิ่งสองกับห้า วิ่งสองกับห้า อ่า สองมาบนมาล่าง ห้าก็มานะครับ แต่ว่าแตกสองสองนะครับ เอฟ ซี อ่า น่าเสียดายเลขวิ่งกอดคอกันมาสองห้าห้าสอง แตกที่สองสองนี่คืออสิน ล่างอย่างเดียวนะครับอ่าเพราะว่าแนวทางของอสินนี่ว่าเป็นบนนะครับเป็นล่างอย่างเดียว แต่ว่าทางเข้าประกบนะครับสองห้าห้าสอง เพราะว่าบนแตกห้าสอง เข้าตัวตรงๆเลยนะครับสองสองนะครับ ล่างอย่างเดียวของอสิน แอดวิไลสรุปให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับเนี่ยมีหลักฐานการลง อ่าไม่มีดราม่าแน่นอนนะครับ สำหรับอสิน ต่อไปครับสายด่วนโคราชนะครับอ่าสายด่วนโคราช จะเป็นสำนักสุดท้ายนะครับ ก็คือ เป็นสูตรมัดรวมนะครับแอดวิไลลงให้วันที่ยี่สิบห้าคือกันพร้อมกันกับอสินนะครับอสินแอดวิไลก็สรุปให้วันที่ยี่สิบห้า สายด่วนโคราชก็สรุปมาวันที่ยี่สิบห้านะครับเนี่ย อ่า วิ่งเก้ากับสองแนวทางสูตรมัดรวมบนล่างสองมา สองมาบนมาล่างนะครับเนี่ยสองมา แตกสองสองครับ แล้วก็บนก็ห้าสองสองห้า สรุปแล้วสายด่วนโคราชแตกบนแตกล่างนะครับอ่าสองห้าห้าสองนะครับเนี่ย แล้วก็สอง สอง มีสำนักเดียวที่แตกบนแตกล่างคือสายด่วนโคราช เพราะว่าแนวทางของเพิ่นนะครับเป็นสูตรมัดรวม สรุปแล้วแตกบนแตกล่างนะครับเนี่ยเบิ่งให้ดีแอดวิไลสรุปให้วันที่ยี่สิบห้า งวดต่อไปนะครับสิบหก ธันวาคม รอติดตามกันแอดวิไลสรุปให้เบิ่ง ทุกงวดนะครับบ่ว่าจะเป็นชุดจับคู่บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง คลิปต่อไปแอดวิไลจะสรุปเลขวิ่งหลังจากสรุปเลขวิ่งแล้ว สำนักใดจะปล่อยต่องวดนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งสำหรับค่ำคืนนี้ แอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี กันไปนะครับมาดึกจักหน่อยแต่ว่าก็คงบ่ปานใดนะครับทุ่มกว่าๆนะครับเอาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพให้ดีกินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ